ญาเองก็อาจจะเดินทางมาไกลเนาะอาจจะแบบเพลียๆสักนิดนึงนะ เป็นกลอนเด็กอนุบาลผมมาเล่นกับเด็กจบปริญญาโทปริญญาตรี อันนี้เพื่อ ผมอยากให้ทุกท่านคุ้นเคยกับผมหน่อยนะละลายพฤติกรรมระหว่างผม
ปาปาป้า สระ อาปาป้า
กับทุกท่านนะครับ
มีกบตัวใหญ่
มีกลอนอันหนึ่งนะครับทีนี้ต้องอะไรนะต้องช่วยกันทำมาหากินแล้วล่ะ นะครับ อยากจะให้ทุกท่านอ่านกลอนนี้นะครับทุกท่านอ่านกลอนนี้เดี๋ยวถ้าผมไม่อ่านทุกท่านก็อ่านนะครับ อ่ะ3 4ครับ
ปาปาป้า สระอาปาป้า มีกบตัวใหญ่ในกระเป๋าคุณป้า
สาเว้นวรรคเป็นคำๆแล้วนะฮะยังอ่านแบบไม่อันนั้นอีกเอาอีกทีฮะเอาเป็นคำๆที่อ่านเมื่อกี้เอา3 4ฮะ
ปาปาป้า สระอาปาป้า มีกบตัวใหญ่ ในกระเป๋าคุณป้า
โอเค ยังเกรงอยู่เนาะยังเกรงอยู่นะยังเกรงอยู่ ขออนุญาตจับคู่กันฮะแล้วก็หันหน้าเข้าหากันติดกันเลยฮะจับคู่กันแล้วก็หันหน้าเข้าหากัน มีคนไม่ครบคู่คนมาแล้ว ถ้าไม่ครบคู่ตั้งเป็นวงเลยฮะขออนุญาตด้านหลังฮะ หันหน้าเข้าหากัน ผมมี ท่าประกอบหน่อยนึง ผมมีท่าประกอบหน่อยนึงช่วยกันเล่นนิดนึงนะผมก็เขินนะฮะแต่ช่วยไม่ได้นะเพราะว่ามันต้องทำให้ห้องเรียนมันครึกครื้นถ้าห้องเรียนไม่ครึกครื้นเมื่อไหร่การสอนจะไม่ได้ผลจำไว้เลยนะฮะว่าห้องเรียนไม่ครึกครื้นการสอน Active learning จะไม่ได้ผล ไม่ได้ผลโอเคครับ ขออนุญาตวางไมค์เสียงผมดังพอนะ เราจะให้คุณครูทำท่าประกอบวันนี้ไม่ต้องเขินอายครับไม่ต้องเขินอายเพราะผมก็เขินแต่ว่าเพื่อให้ห้องเรียนมันครึกครื้นเลยจำเป็น เลยจำเป็น มันเป็นการเขาเรียกว่า ในตามหลักการฝึกอบรมหรือตามหลักการสอนก็ได้ครับเขาเรียกว่าการทำให้สมองนักเรียนหรือสมองคนเข้ารับการอบรมเนี่ย มีความพร้อมที่จะรับ เนื้อหา หรือเราเรียกภาษาอังกฤษว่า brain gym brain gym คือ gym แปลว่าอะไรฮะ gym คือกายบริหารใช่ไหม brain gym คือการทำกายบริหารสมอง การทำกายบริหารสมองจะเป็นอะไรที่ท้าทายคนอายุ 50 อัพมาก นะครับท้าทายมากว่าจะทำได้หรือไม่ได้ ว่าทำได้หรือไม่ได้ ผมจะ ทำท่าง่ายๆขณะที่อ่านกลอนนี้ ก็จะมีท่าประกอบคือตบมือ ทุกท่านตบมือได้ครับ ตบมือ เอามือขวาเอามือซ้ายจับจมูกแตะจมูก มือซ้ายแตะจมูก มือขวาแตะหูซ้าย แตะหูซ้ายครับอาจารย์หลวงชี้ครับ แตะหูซ้ายนะเอาตบมือ มือขวาแตะจมูกมือซ้ายแตะหูขวา เห็นนะทีนี้ผมจะนับ1 2 1 2สลับไปเรื่อยนะ โอเคนะ โอเคครับพร้อมนะ3 4 1 2 1 2 1 2มันจะเป็นอะไรที่มันรู้สึกคัดค้านกับ การกระทำสมองเราสั่งไม่ทัน แล้วเขาเรียกว่าฝืนคำสั่งของสมองหน่อยนึง ถ้าเราทำอย่างนี้มันจะทำให้สมองเราตื่นตัวอันนี้ตามหลักวิทยาศาสตร์ตามหลักจิตวิทยานะผมไม่ได้เอามาเล่นแบบเล่นแบบเด็กๆแต่กำลังจะกระตุ้นเบรนยิมหรือกายบริหารสมองให้รู้สึกตื่นตัวเพราะเมื่อกี้ยังรู้สึกว่า แต่ละคนยังไม่ตื่นตัวเอาใหม่เอาใหม่ครับแค่2 step นะครับ1 2ช้าๆช้าๆ1 2สลับกันนะ1 2 1 2 1 2 1 2 1 2พักหลังเป็นอย่างนี้ พักหลังเป็นอย่างนี้พักหลังเป็นอย่างนี้จับอะไรนะ จับรูจมูกสองข้างเลยต่อไป อันนี้นะครับ อันนี้เป็นกลอน เป็นอะไรที่จะหลอกล่อนักเรียน เป็นอะไรที่หลอกล่อนักเรียน น้องอ่านเมื่อกี้2ครั้งนะครับปาป่าป้าสระอาป่าป้ามีกบตัวใหญ่ในกระเป๋าคุณป้ากบตัวใหญ่ในกระเป๋าคุณป้า ผมปิด ลองอ่านครับเมื่อกี้
ปา ปาป้าสระอาปาป้ามีกบตัวใหญ่ในกระเป๋าคุณป้า
อ๋อแสดงว่าใช้ได้ความจำดีแค่อ่านแค่2ครั้งก็เห็นภาพทำไมเราถึงจำได้
เพราะเห็น
เห็นภาพเหรอไม่มีแล้ว
มาเห็นในนี้
โอ้เห็นในนี้แล้วทำไมเห็นในนี้ครับอาจารย์
กลองจับไว้ติดอยู่
โอ้โห แสดงว่า memory จับภาพปุ๊บ save เข้าไปในสมองเลยต่อไป ผมอยากจะให้อันนี้จำไปจนตายเลยหลังจากนี้ ทำยังไงฮะ เอาท่าประกอบเมื่อกี้ครับท่าประกอบเมื่อกี้ พร้อมกับกล่าวกรไปพร้อมๆกันนะเมื่อกี้ผมนับ1 2นะ1 2อันนี้จะไม่เอา1 2แล้วเราจะเอากลอนนี้แทน เอา3 4ปา ปาป้าสระอาปาป้า มีกบตัวใหญ่ในกระเป๋าคุณป้าเอาเพิ่มจังหวะสเต็ปที่มัน เร็วขึ้นเอา ปาปาป้าสระอาปาป้ามีกบตัวใหญ่ในกระเป๋าคุณป้าทีนี้ปาปาป้าสระอาปาป้ามีกบตัวใหญ่ในกระเป๋าคุณป้า รับรองนะตอนนี้จำไปจนตายจำผมนะไอหมอนี่มาทำอะไรวะเนี่ยจำมาจนตายโอเคฮะ สังเกตอะไรได้ไหมครับว่ากิจกรรมที่ผมทำเมื่อสักครู่ อะไรเกิดขึ้น ที่มันแตกต่างจากเดิมก่อนที่ผมมาแล้วก็ไม่ได้ทำกิจกรรมเมื่อสักครู่เลย เสียงหัวเราะมาแล้วผมถามแล้วก็เกิดอะไรขึ้นฮะ มีความกระตือรือร้นแล้วผมถามเกิดอะไรขึ้นฮะ กล้าตอบมากขึ้นไหม กล้าตอบมากขึ้นเขาเรียกว่าการทำให้ห้องเรียนมีความรู้สึกปลอดภัยในการแสดงความคิดเห็น ทุกวันนี้นักเรียนที่ไม่กล้าพูด เวลาเราถาม และคุณครูเวลาเราถามเนี่ยพอนักเรียนไม่ตอบเราก็มักจะ ตอบเอง ใช่ไหมฮะ เวลาเราถามนักเรียนไม่ตอบเงียบเราก็จะ ไม่ตอบก็ได้ฉันก็ตอบเองก็ได้ มันจะเป็นอย่างนั้น ซึ่ง ทำไมผมถึงอยากให้คนที่เป็นนักเรียนหรือผู้เข้าร่วมอบรมพูดให้มากเพราะอะไรครับ ตอบได้ ทำไมฮะ ทำไมต้องพูดทำไมไม่ให้ฟังอย่างเดียวต้องพูดด้วย ทำไมครับ ฮะ เมื่อกี้ได้ยินว่าไม่ทราบ แต่ว่าคำว่าไม่ทราบเมื่อกี้แสดงว่าคุณครูตอบยัง ตอบแล้วตอบแล้ว ในมุมของผมคืออะไรฮะ ในมุมผมคืออะไรฮะ รู้แล้วว่านักเรียนรู้ไม่รู้อ่ะตอบต่อฮะรู้ว่าอยากจะตอบต่อยังไงฮะเชิญ หนึ่ง มันเป็นการประเมินนักเรียนภายในตัวถ้านักเรียนไม่ตอบรู้ไหมครับว่าเขาจะ ลึกอีกระดับหนึ่ง สมมุติเขาตอบได้ขึ้นมา เด็กบางคนเงียบนี่ไม่ใช่ตอบไม่ได้นะ แต่เพียงแค่ว่าไม่ อยากตอบก็ได้หรือไม่กล้าตอบหรือตอบแล้วกลัวอะไรครับ กลัวผิดอันนี้คือมาอันดับหนึ่ง พอกลัวผิด30คนที่อยู่ในห้องเกิดอะไรขึ้นฮะ สายตา30คู่หรือ60ดวงก็จะหันไปมองไปที่เขา ถ้าตอบถูกแหมอวดฉลาด คิดว่าอย่าให้คนอื่นคิดว่าตัวเองเก่งนะสิ ถ้าตอบผิด รับรองสายตาแบบ อึมครึมสายตาอะไรบางอย่างที่ทำให้มีความรู้สึกบรรยากาศเหล่านั้นนะเขาเรียกว่าบรรยากาศทำให้นักเรียนรู้สึกไม่ปลอดภัยที่จะตอบ ไม่ปลอดภัยที่แสดงความเห็นเป็นบรรยากาศที่อันตรายมาก นักเรียนจะไม่เกิดความรู้ถ้าเกิดความรู้เกิดความรู้น้อย นั่นอันตรายมากดังนั้นเขาบอกว่าถ้านักเรียนไม่พร้อม ต้องทำให้พร้อมก่อนเมื่อสักครู่เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่ผมแสดงให้คุณครู พร้อมและมีความรู้สึกที่อยากจะกล้าตอบ ในสิ่งที่ผมถามมีความรู้สึกว่า อยากจะอะไรนะร่วมที่จะเรียนรู้ไปด้วยกัน โอเคนะครับอ่ะ โอเคผมมีความรู้สึกสบายขึ้นละแบบรู้สึกว่าคุณครู กันเองมากขึ้นละกับผมโอเคนะฮะทีนี้ ผมอยากให้ท่านมีโทรศัพท์นะครับไม่มีโทรศัพท์ก็ไม่เป็นไรเอาคนที่มีโทรศัพท์ <coughs> นะครับ ให้ทุกท่านสแกนตรงนี้ครับ ให้ท่านสแกนตรงนี้นะ วันนี้เราใช้เทคโนโลยีบ้างนิดนึงเนาะ สแกนได้ไหมครับเนี่ย อ้าวสแกนตรงนี้ครับ เข้ากล้อง ถ้าเป็นโทรศัพท์ใหม่ๆก็เข้ากล้องก็สแกนได้เลยถ้าเป็นโทรศัพท์อาจจะรุ่นเก่านิดนึงแต่น่าจะไม่มีแล้วมั้ง มีคนใช้โทรศัพท์เกิน5 ปีไหมฮะ มันจะขึ้นลิงก์ สแกนนะสแกน มันจะเข้า มันจะเข้าลิงก์ ใครมีโทรศัพท์ก็ลองดูนะครับ แต่ถ้าใช้โทรศัพท์เกิน10 ปีอาจจะไม่ขึ้นต้องใช้ไลน์สแกน ต้องใช้ไลน์สแกน เห็นนะ ขึ้นไหมขึ้นไหม ขึ้นยังฮะ ขึ้นนะขึ้นนะ โอเค ขึ้นไหมเอ่ย พอเราสแกนเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นหน้านี้ครับ มันจะขึ้นหน้านี้นะ ดูนะ <coughs> ผมโชว์หน้านี้นิดนึงก่อนมันจะขึ้นแบบนี้ มันจะขึ้นแบบนี้ไอเดียมันเจอมีคนตอบไปแล้ว <laughs> ยังไม่ถามยังไม่ได้ให้ถาม
มีคำถามแล้ว
มีคำถามแล้วอ๋อโอเคโอเคโอเคสแกนเข้าก่อนสแกนเข้าก่อน เดินได้เดินได้เดินมาสแกนใกล้ๆได้ เดินมาสแกน เดินได้เดินได้ห้องเรียนนี้เป็นห้องเรียนที่ไม่จำเป็นต้องอยู่กับที่ครับ เดินได้
แชร์ลิงก์ให้เพื่อนในกลุ่มได้
แชร์ลิงก์ก็ได้
ก็ได้ จะได้
ได้ไหมฮะ ไม่เข้าเหรอฮะอันนี้ไลน์นี่เข้ามาแล้วครับตั้งนานแล้วมันอยู่ข้างบนนี่ไง <laughs> มันจะเกิดลิงก์ขึ้นมาบางคนเนี่ยลิงก์เห็นเล็กๆถ้าใครใช้ iPhone ใช้ iPad ลิงก์จะขึ้นเล็กๆเหลืองๆกดที่ลิงก์ตรงนั้นเลยฮะมันก็จะขึ้นมา ส่วนใหญ่ได้ยังครับ คำถามที่ผมถามก็คือว่า ความคาดหวัง2วันนี้เราอยากได้อะไรจากการอบรมของผม2คน ช่วยตอบผมให้เวลา2นาทีผมรับโทรศัพท์แป๊บ ฮะ โอเคไม่เดี๋ยวนี้ก็โอนแค่ 75,000 ใช่ไหม ยอดตัดเข้าบริษัท400 บาท แกพูดมา ไม่ตัด พูดมาแล้วเยอะแล้ว ยอดให้เงินสดเหรอเมื่อวาน อ๋อไม่ได้โอนเข้าไปในแอป อ๋อ
อะไรนะ
อ๋อ โอเคเอาแล้วแต่ว่า เดี๋ยวดีทำรายการกับใครเมื่อวานทำรายการกับใคร ไม่รู้ใช่ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมโทรถาม ผมผู้หญิงผู้ชายผู้หญิง
ได้เทคนิค
ของพี่เก๋
สอนคณิตไทย
น่าจะ
ใจ
เป็นพี่เก๋ เอาบ้าง
คณิตหนึ่งเลย
อ่ะตอบเลยครับ ตอบเลยครับตอบเลยครับ ผม ตอบเสร็จแล้วลองดูที่ชาวบ้านเขาเขียนเนี่ยเหมือนเราหรือเปล่า ลองดูที่ คนอื่นเขาเขียนผมจะอ่านนะผมจะอ่านข้างล่างขึ้นข้างบน ข้างล่างข้างบนให้ทุกคนดู ไอเดียมันเจิดมันเจิดไอเดียอะไรไอเดียการสอนใช่ไหม อ๋อไอเดียให้มัน เจิดมันเจิดหลังจากนี้เทคนิคใหม่ๆที่ไม่เคยได้เห็นและได้ฟังสามารถนำไปใช้ได้จริง โหท้าทายวิทยากรมากเลย คนกดดันอยู่นี่ ต้องเอาเทคนิคที่แบบไม่เคยเจอมาก่อน แล้วรู้สึกว้าวด้วยนะ ถ้าเขาไม่รู้สึกว้าวนี่ห้ามกลับบ้าน นะกระบี่กลับไม่ได้แน่นอน เพิ่มความกระชุ่มกระชวยในการสอน
ก็อยู่กระบี่แล้ว
เพิ่มความกระชุ่มกระชวย ต้องซื้อน้ำกระท่อมมากินในห้องเลยหรือว่าเพิ่มความกระชุ่มกระชวย เทคนิคการสอนแบบใหม่ ไอเดียใหม่ๆในการสร้างบรรยากาศชั้นเรียน มีความเข้าใจมากขึ้นในการสอนนักเรียน คนที่ใส่สีนี่แสดงว่าเคยใช้แท็บเล็ตมาแล้วใช่ไหมฮะ ใช่ไหมฮะ ที่ตกแต่งเป็นสีนี่เคยใช้มาแล้วใช่ไหม อ๋อ ฮะ เทคนิคการสอนแบบไหลตาม ไหลตาม โอ้ยังไงเนี่ย ผมไม่เคยได้ยินนะเนี่ย แบบไหลตามคือยังไงเนี่ย
เด็กง่วงก็ทำไง
ได้เทคนิคการสอนใหม่ โอเค รูปแบบการสอนไม่จำเจ โอเค ได้ความรู้เพื่อไปสอนเด็กและเทคนิคใหม่ๆ เป็นที่รักของนักเรียน ผมชอบอันนี้มากเลย เป็นที่รักของนักเรียน ทุกคนพูดถึงเรื่องการสอนหมดเลย ครูท่านนี้มาบอกว่าขอเป็นที่รักของนักเรียน เผยตัวได้ไหมครับ ใครตอบ เผยตัวได้ไหมฮะ หรือว่าเขินหรือว่าคุณครู ทำไมคุณครูพูดคำนี้ครับทำไมคุณครูนำเสนอคำนี้ฮะ
มันเหมือนกับเป็นต้นเป็นฮับของมันเลยค่ะ
ว่า
ถ้าเกิดว่าเรามีวิธีการสอนที่ดีสามารถ get นักเรียนในทุก ทุกทุกคนไม่มันอาจจะไม่ทุกคนขนาดนั้นแต่ก็
ครับ
หนูว่ามันน่าจะนักเรียนรักแล้วก็อยากเรียนกับเรา
ประเด็นคือถ้านักเรียนรักเรานี่เป็นไงฮะ สอนยังไงเขาก็ ตั้งใจเนาะ ตั้งใจ ผมชอบตรงนี้มาก โอเค ความรู้สนุกนำไปใช้ได้จริงครับ เพิ่มศักยภาพในการเป็นครูให้ดีขึ้น สามารถทำการเรียนให้มีประสิทธิภาพ ได้รับเทคนิคและรูปแบบการสอนที่แตกต่างจากเดิม จะได้ไหมคุณสดิกเนี่ย 2 วันนี้เนี่ย ได้เทคนิคใหม่ๆในการสอนมากยิ่งขึ้น เทคนิคใหม่ๆในการสอนและใช้สื่อใหม่ๆ และการบูรณาการวิชาศาสนา อ๋อ มาแล้วฮะ เรื่องการบูรณาการนะครับ ทักษะการคิด
ออกไป
โอ้ เทคนิคการสอนให้สนุกก็จะเอา นักเรียนรักก็จะเอา บูรณาการอิสลามก็จะเอา อะไรอีก ทักษะการคิดก็อยากให้เด็กได้
เข้าไปในลิงก์ใน ลิงก์ในกลุ่ม
กี่อย่างแล้วเนี่ย
teacher
ทัศนคติของครูที่มีต่อนักเรียนไม่ตั้งใจเรียนเปลี่ยนไป อ๋อ เปลี่ยนวิธีคิดครูเองด้วย ก็จะเอาอีก อยากได้เทคนิคการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ เพิ่มเทคนิคการสอนโดยเฉพาะวิชาภาษา เด็กง่วงต้องทำไง ให้ตอบไม่ได้ให้ถามต่อ โอเค เด็กง่วงทำไง อ๋อ น่าสนใจนะ เป็นการตอบคำถามโดยการใช้ นะครับ ได้มาเจอบรรยากาศใหม่ๆ เพิ่งเคยมาครั้งแรก โอเค ไม่รู้ นำไปใช้จริงได้หรือเปล่าเพราะบริบทที่นี่ไม่เหมือนที่ใดในโลกโอ้โห ที่นี่เป็นดาวอังคารนะฮะ <laughs> โอเคการเรียนการสอนแบบบูรณาการอยากเป็นมากกว่าครูมุรับบีที่ดีมาชาอัลลอฮ์ ได้ให้ความรู้และเทคนิคการสอนมากยิ่งขึ้น อันนี้คือสิ่งที่ครูตอบ ตอบก็ได้ไม่ว่ากันนะครับครูลองอ่านนะครับ เวลาผมไปอบรมเรื่องนี้ผมมักจะ challenge หรือเขาเรียกว่าอะไรนะท้าทายตัวเองว่า ในสิ่งที่คุณครู เขียนมาทั้งหมดเราจะทำได้หรือไม่ได้เป็นการท้าทายของผมและผมก็อยากทำให้มันเกิดสิ่งทั้งหมดนี้เรามาดูวันพรุ่งนี้ตอนท้ายอยากให้คุณครูประเมินว่าการอบรมเราทั้ง2วันเนี่ยจะได้ตามที่คุณครู เขียนทั้งหมดนี้หรือเปล่า ได้หรือไม่ได้อย่าโทษผมโทษคนนี้ นะครับผมเป็นคนนี้อย่างเดียว โอเค นั่นคือสิ่งที่ พวกเราอยากได้ ผมอยากให้ทุกท่านลองคุยสักนิดนึงว่า ทำไมถึงอยากได้เรื่องของการบูรณาการครับ ทั้งบูรณาการอิสลามทั้งบูรณาการทั่วไปทำไมฮะ ผมไม่รู้ว่าหลายคนอาจจะเห็นด้วยอาจจะมีคนตอบแค่คนเดียวแต่หลายคนอาจจะเห็นด้วยแต่ว่าคิดว่าทำไมเราถึงอยากได้การบูรณาการ ทำไมฮะ พูดได้ ไม่มีผิด ไม่มีผิดแล้วผมก็ไม่ตัดสินด้วยว่ามันผิดหรือถูกก็อยากฟังความคิดเห็น อยากฟังความคิดเห็น เชิญเชิญเชิญครับเชิญเลยคุณครูก็ได้ครับเชิญครูได้ครับอ้าวใครก่อนอาจารย์มายึดก่อนเลย นะ <laughs> เอาใครก่อนใครก่อนดีใครก่อนดี ใครก่อนดีใครก็ได้ใครก็ได้ เชิญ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  โอเคโอเค
อาจจะเป็นมุมเล็กๆนะคะ
โอเค
อาจจะเป็นมุมเล็กๆก็คือว่าอย่างน้อยอาจจะได้ตอบคำถามของนักเรียนว่าเราเรียนไปทำไมค่ะเพราะว่านักเรียนหลายหลายคนเนี่ยเขา เหมือนกับส่วนหนึ่งที่เขาไม่ตั้งใจเรียนเขาอาจจะมีคำถามว่าเรียนไปทำไมเรียนก็ไม่ได้ใช้เพราะเขาอาจจะมองในมุมของสามัญใช่ไหมคะมองในมุมของสามัญ เรียนไปทำไมเดี๋ยวสุดท้ายก็ไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะคะอาจจะไม่ได้ใช้วิชาที่เราเรียนแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถบูรณาการอิสลามให้นักเรียนได้เนี่ยยังไงอิสลามก็อยู่กับนักเรียนไปตลอดชีวิตค่ะนักเรียนก็อาจจะตอบคำถามได้ว่าทำไมเราถึงต้องเรียนเพราะว่ายังไงเราก็คือมุสลิมยังต้องใช้วิชาการทั้งอิสลามแล้วก็ศาสตร์อื่นๆตลอดชีวิต
ครับ ที่เราต้องบูรณาการเพราะเราเป็นมุสลิมไง มุมนี้นะครับเราเลยต้องบูรณาการ กับอิสลามด้วยมีคำตอบที่ไม่ใช่มิตินี้ไม่ใช่มุมนี้บ้างไหมฮะมีไหมฮะ มีไหมเอ่ยที่เราคิดว่า ฉันคิดอีกมุมหนึ่ง ไม่มีผิดนะ เสนอได้คำตอบกว้างมากมันเป็นความรู้ในมหาสมุทร จะตอบในมุมไหนก็ได้เชิญฮะคุณครูเชิญคุณครูเชิญ พูดดังๆเลยแสดงความคิดเห็นสองคนเมื่อกี้ลองเปล่งวาจาให้คนอื่นเป็นวิทยาทานให้คนอีก30คน เชิญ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 
ในความคิดเห็นของหนูนะคะเพื่อสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ค่ะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างอะเราเรียนไปแล้วก็เราไม่สามารถจับต้องได้ค่ะถ้าสมมุติว่าบูรณาการแล้วนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันดำรงชีวิตอย่างไรแบบนี้ค่ะหนูว่าจะเห็นผลได้จริงมากกว่าค่ะและสามารถจับต้องได้
อืม อ่า เพื่อให้องค์ความรู้ที่เราเรียนอยู่นั้น มันเป็นองค์ความรู้ที่นักเรียนเข้าถึงง่าย และมีความรู้สึกว่ามันใกล้ตัวเรามากขึ้น เชิญฮะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สลามอัลลอฮ์
การบูรณาการเมื่อกี้ผมก็เขียนไปเหมือนกันที่อยากได้ก็คือ
โอเคโอเคเชิญครับ
เหมือนกับเราเนี่ยสอนวิชาการศาสนา
อืม
คราวนี้ วิชาการศาสนามันต้องให้เรา นำข้อมูลมาให้กับเด็กๆ
ครับ
ทีนี้เราอยากจะรู้ว่าเวลาเราทำอย่างไรเพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้สามารถนำเสนอข้อมูลก่อนที่เราจะนำเสนอก่อนเขาได้
อืม
เหมือนกับต้องมีการบูรณาการ บางเรื่องก่อนทีนี้
ครับ
ด้วยกับปัญหาที่เขาเจอก็คือเด็กเนี่ยเขา ยังไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ยังไม่รู้ว่าเขาคืออะไร
อืม
เขาเป็นใคร
อ่า
รู้อย่างเดียวว่าเป็นมุสลิม รู้อย่างเดียวว่าเป็นนักเรียนแต่เขาไม่รู้ว่าเขามีเป้าหมายอะไรจากการเรียนอันนี้
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการบูรณาการในความเข้าใจของผมก็คือเหมือนกับเราเรียนวิชาฟิสิกส์ เราเรียนวิชาวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์
เราเรียนวิชาเหล่านี้เราจะมาบูรณาการกับวิชาเตาฮีด อะกีดะห์ได้อย่างไร
อืม อืมอืมอืม
วิชาฟิกห์เรื่องของการตอฮาเราะห์เกี่ยวกับเรื่องของ วิทยาศาสตร์ได้อย่างไร อันนี้อยากจะได้แบบเรื่องประมาณการพวกนี้
โอเค โอเคมาชาอัลลอฮ์น่าสนใจนะอันนี้นะ ครูสดิกผมว่าท้าทายมากเลย เชิญครับคุณครูฮะ เชิญครับ
บิสมิลลาห์ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะคะชื่อครูนาดานะคะจากโรงเรียนทัศนวิทยาก็คือเป็นคล้ายๆกับคำตอบจากครูท่านแรกที่ตอบมาก็คือการบูรณาการในส่วนของวิชาสามัญและศาสนาเข้าด้วยกันเพื่อที่จะนำไปปฏิบัติใช้ได้ค่ะเพราะว่าเราเรียนไปแล้วเนี่ยเราเรียนไม่ใช่เพื่อแค่ที่จะตอบคำถามกับคุณครูใช่ไหมคะแต่ว่าการเรียนของเราทั้งหมดเนี่ยเพื่อที่จะนำมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันเพราะว่าเหมือนกับจบเกษตรมาใช่ไหมคะมักจะบอกกับนักเรียนว่าการที่เราเรียนเกษตรเนี่ย
วะอะลัยกุมุสสลาม โอเค
เราจะรำลึกถึงการสร้างสรรค์ของอัลเลาะห์เซลล์เม็ดเล็กๆที่เราสร้างมาเนี่ย นี่คือความสามารถในการสร้างสรรค์ของอัลเลาะห์บางคนถามว่าเรียนศาสนาไปบูรณาการกับเกษตรได้ยังไงเราเรียนเพื่อที่จะให้รู้จักอัลเลาะห์เรียนเพื่อที่จะมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเราเหมือนก็คือเมื่อกี้เรียนมาปรับใช้กับ วิชาวิทยาศาสตร์ที่เรียนไป
อืมอืม
ก็มาปรับใช้กับการทำอาชีพของเราได้ด้วยอย่างเช่นเหมือนการค้าขายเนี่ยเราเรียนเรื่องการตวงไปแล้วเรียนทำไม เราเรียนการตวงไปแล้ว บางทีเราเรียนการตวงไปใช่ไหมก็คือจบไปแต่บางคนก็คือมันจะเกี่ยวกับการทุจริตหรือการสุจริต
อืม
การตวงใช่ไหมเราเรียนไปแล้วในวิชาศาสนา เหมือนเรามาขายของแบบเนี้ย การที่เราโกงตาชั่งนิดนึงเราบอกนักเรียนไปเนี่ย
อืม อืม
เราเรียนคณิตไปเรียนการตวงไปแต่ถ้าเราทำผิดเนี่ยนรกกับสวรรค์เลยนะลูก
มาชาอัลลอฮ์
ตรงนี้นะคะก็คือบูรณาการในศาสนาทำยังไงก็ได้ให้การเรียนศาสนาของเรามาปรับใช้กับดุนยาเพราะแท้จริงเราเรียนศาสนาเพื่อใช้ที่ดุนยาแล้วก็ไปอาคีเราะห์แค่นั้นนะคะ
โอเคครับโอ้โหเป็นคำตอบที่ดีมากเลยนะฮะ
ครับ
โอ้โหนี่ถ้ามีลูกอมจะแจกลูกอมให้นะไม่มาลูกอมมาเป็นรางวัล
ผมดูคลิปหนึ่งเขาบอกว่าไม่เด็กเด็กคนหนึ่งถามเขาคุยกับ นักบินที่อยู่ในยานอวกาศอยู่ที่อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในดาวเทียมหรืออยู่ในยานอากาศใช้คำไม่ถูก
ยานอวกาศ
เอาเป็นว่า astronaut in space หมายถึงนักดาราศาสตร์อยู่ในอวกาศนะ แล้วก็มีการสื่อสารกันกับเด็กแล้วเด็กมันมีคำถามว่า How do you use mathematics in space? เขาใช้คณิตศาสตร์ในอวกาศยังไงบ้างถามนักบินอวกาศที่ทำงานปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่นู่น เขาตอบได้ครับ เขาตอบได้คือเด็กสงสัยด้วยความสงสัยแบบอาจจะพื้นๆของเด็กเด็กคือเด็กเด็กประถมเลยนะครับ มันเป็นคำถามแบบนี้เรียนไปจริงๆแล้วก็คงอาจจะรู้สึกว่าเรียนไปทำไมคณิตศาสตร์อาจจะไม่ชอบไม่อยากเรียนคณิตศาสตร์แต่ปรากฏว่าเขาตอบได้ละเอียดตอนนี้เขาก็อึ้งอ่ะโอ๊ยเด็กถามคำถามนี้ แต่คนนั้นก็ตอบได้ว่า เรียนไปเขาต้องทำงานต้องใช้ตลอดเลยคณิตศาสตร์ของเขา คือต้องวัด3จุดอยู่เสมอเลยมี โลกแล้วก็มีดวงอาทิตย์แล้วก็มีตำแหน่งที่เขาอยู่แล้วต้องใช้ตรีโกณมิติใช้เรื่องมุมฉากวัดระยะห่างตรงนั้นตรงนี้คิดเรื่องเวลาต้องคำนวณอยู่ตลอดเวลาเขาก็สามารถตอบได้แค่จะบอกว่า ถ้าคนไหนเรียนเรื่องอะไรจริงๆแล้วเขาต้องรู้ให้ได้ผมก็จะย้อนกลับมาที่เราเนี่ยครับ เราสอนเองเราไม่รู้เลยนะครับว่าเราสอนไปเพื่ออะไร หรือถ้าเราตอบไม่ได้ว่าเราสอนไปเพื่ออะไรก็ นักเรียนก็คงจะยากที่จะตอบได้ว่า เราเรียนไปเพื่ออะไรนี่เป็นคำถามที่เป็นข้อเตือนใจสำหรับผมและก็ทุกคนนะที่ปฏิบัติหน้าที่ในการสอนว่า เราจะทำให้เด็กรู้ว่าเขาเรียนไปเพื่ออะไรเราต้องรู้ก่อนว่าเราสอนเพื่ออะไรเหมือนกัน
สำคัญมากครับโอเค ผมได้เป้าหมายแล้วนะ ผมก็จะดำเนินการตามให้ ทุกคนรู้สึก ถึงได้รับถึงเป้าหมายทั้งหมดไม่รู้กี่ตัวที่ทุกคนเขียนนะฮะจัดหมวดได้ประมาณมีเรื่องบูรณาการเทคนิคการสอนใหม่ๆทักษะการคิดของนักเรียนท้าทายมากนะครับทีนี้ ขออนุญาตให้ทุกท่าน
ใช้โทรศัพท์ต่อ
เรากระจาย โต๊ะเลื่อนไปข้างหลังให้มันห่างๆสักนิดนึงแล้วก็
เพื่อมีพื้นที่เยอะ
ให้ใช้พื้นที่เต็มๆแล้วก็จัดเก้าอี้โต๊ะแบบนี้ตรงนี้2ตรงนี้2ลุกขึ้นสักนิดนึงฮะยืดเส้นยืดสายนะฮะตัวจะเป็นอัมพฤกษ์